ครับวันนี้พวกเราก็ได้งานมาขึ้นไม้ครับกับเพื่อนนะครับ กับพี่ยา ที่ภาคใต้นะครับ ตอนนี้อยู่หลังสวนนะครับ เรามาดูว่ารถเทรลเลอร์ขึ้นปีกไม้เป็นไงนะครับ
ได้อยู่แล้วนะมึงก็พามาดิแล้วมึงก็ไปบอกในหัวละ
นี่ครับกำลังขึ้นปีกไม้นะครับ
บอกในหัวแล้วในหัวบอกเลยเดี๋ยวให้มันออกงานมันตกงานนะบอกเขาไปดิ มึงโทรไปบอกในหัวเขาว่าไม่ใช่ให้มันออกงานแล้วมันตกงานนะ
พวกเรามาขึ้นปีกไม้ที่หลังสวนนะครับ
ก็ผมไปบอกกับในหัวเลยบอกในหัวเนี่ยถ้าผมให้มันติดแล้วถ้าป้าไม่เอาแล้ว ไม่ตกงานเลย ก็ให้ในหัวเขารับเอาไว้สิโทรไปบอกเขาดิเดี๋ยวลองไก่
เวลาเทรลเลอร์หางพื้นมาขึ้นปีกไม้จะเป็นอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นงานภาคใต้นะครับ
ก็โทรไปอีก บอกว่าในหัวก็รับเอาเดี๋ยวผมให้มันออกงานแล้วเดี๋ยวมันตกงานผมก็ เสียคนนี่วันเนี้ย
ส่วนใหญ่จะเป็นงานภาคใต้นะครับที่จะได้วิ่งไม้นะครับ
ก็โทรไปอีกก็บอกว่าป้าบอกว่าป้าไม่รับปากอะเดี๋ยวผมให้มันออกงานแล้วเสียคนแล้วบอกไปดิ
สำหรับใครที่ยังไม่เคยวิ่งไม้หรือว่ายังไม่เคยขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แนะนำเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ครับส่วนที่รู้ไปแล้วก็โอเคนะครับ
มันจะได้ชัวร์ๆไอ้เหี้ยถ้าในหัวก็รับปากไม่ได้แน่นอน
แบ่งปันกันนะครับ
แต่ถ้าในหัวไม่ ก็เหมือน
เดี๋ยวคลิปหน้าเราขึ้นอะไร เดี๋ยวเราก็จะทำคลิป
ก็ขนาดไก่เขายังรับปากเขาเลยอะ
ให้ดูกันลำดับต่อไปนะครับ รอดูคลิปหน้าครับว่าจะได้ขึ้นอะไรนะครับ
ขนาดไก่ที่มึงไก่ตัดให้นี่ว่าในหัวรับปากอะ พอรับปากปุ๊บป้าเขาก็ไม่ตัดอะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยมึงให้ลองไก่ออกมามึงอะไรอะ
นี่ครับมากันครับ
เดี๋ยวว่า
ครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาตามดูกันต่อครับ